สวัสดีค่ะ พบกับภาษานอร์เวย์เบื้องต้นอีกแล้วนะคะ กับ Kru Rattanaporn ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมาเสริมนะคะเกี่ยวกับ บางคนที่เพิ่งมาเรียนใหม่ๆนะคะ ก็จะงงว่ามีอะไรบ้าง มีหลายๆอย่าง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ มันงงนะคะ แต่ว่าครูก็จะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์ แล้วก็คิดว่าจะอาจจะช่วยตอบคำถามให้หลายๆคนได้นะคะสำหรับคนที่ไปเรียนหนังสือเนาะแล้วก็งงนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องการใช้คำในประโยคคำถามนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่รู้แล้วก็ง่ายมากใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่มาใหม่นะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ก็ครูจะพยายามทำคลิปภาษานอสภาษานอร์เวย์เบื้องต้นง่ายๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆนะคะ วันนี้เรามาดูคำที่ใช้ในประโยคคำถาม คำที่ใช้ในประโยคคำถาม ภาษานอร์สเขาใช้คำว่า Spørreord Spørreord คำนี้นะคะ คำว่า spørre ก็คือคำถามนะคะคำถามการถาม ord แปลว่าคำ คำที่เรานำมาใช้หรือว่ามาตั้งเป็นประโยคคำถาม มีคำอะไรมั่ง เดี๋ยวมาดูประโยคก่อนนะคะ ประโยคคำถาม อันนี้ครูอธิบายไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนไม่รู้จักนะ บางทีก็เผื่อน้องๆที่ยังไม่ได้เรียนว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นจะอธิบายตั้งแต่พื้นฐานจนจนจนสามารถเข้าใจในระดับกลางและระดับปลายได้นะคะ ก็ประโยคคำถามคือเราถามว่าใครอะไรยังไงที่ไหนทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ ประโยคคำถามง่ายๆ ดูได้ยังไงว่าประโยคคำถามคืออะไร ก็ดูที่คำค่ะคำถามนะคำที่ใช้เป็นคำถามซึ่งเราจะเรียนนะคะซึ่งเราจะคุยกันต่อไปเนาะแล้วก็ดูที่เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำถามนะคะ เครื่องหมายคำถามเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นตัวงงอ่างงงหน่อยนึงอ่าภาษานอสเครื่องหมายคำถามเขาใช้คำว่า spørsmålstegn spørsmålstegn อ่าคำนี้มันมาจากคำสองคำก็คือคำว่า spørsmål spørsmål คือคำถาม tegn tegn ก็คือเครื่องหมายนะคะ รวมกันเป็นเครื่องหมายคำถาม พอเอาคำสองคำนี้มาเชื่อมกันเชื่อมกันกันด้วยด้วยตัว s นะคะ ด้วยตัว s ก็จะเป็นกลายเป็นคำหนึ่งคำคือเครื่องหมายคำถามคือเครื่องหมายตัวนี้นะคะ เครื่องหมายตัวนี้นะ พยายาม ให้สวยที่สุดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคคำถามประกอบด้วยคำที่ใช้เป็นคำถาม แล้วก็เครื่องหมายคำถามก็คือสิ่งที่เราจะสังเกตว่ามันคือประโยคคำถามนะคะ เห็นเครื่องหมายคำถามคือประโยคคำถามนะ ทีนี้เรามาดูว่าคำที่ใช้นะคะ จริงๆแล้วในภาษาไทยก็มีนะคะ ภาษาไทยก็จะมีเมื่อไรทำไมใครอะไรที่ไหนยังไงประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นภาษานอชก็มีเหมือนกัน แต่อาจจะเขียนต่างกันเนาะ เนื่องด้วยว่าภาษาต่างกัน ดูคำนี้ค่ะ คำที่ใช้ Spørreord มีคำดังนี้นะคะ คำว่าอะไร อะไร ภาษานอชใช้คำว่า Hva Hva ครูจะสะกดให้ฟังนะคะ H V A ออกเสียงว่า ว่า บางคนสงสัยว่าทำไมไม่ออกเสียงฮาวา คือมันมันเขียนว่าฮาวา แต่เขาออกเสียงว่า ไม่ออกเสียงตัวโฮตัวนี้นะคะ ออกเสียงตัวเวตัวอา วา วะ อะไร อะไร วะ Hva heter du เธอชื่ออะไร Hva นะคะ Hva Hvem ใคร ใคร ภาษานอชใช้คำว่า hvem hvem เหมือนกันค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัวโฮ แต่ออกเสียงว่าแค่ v a m hvem hvem ออกเสียงเป็น แอ นะคะ hvem ใคร Hvem er du เธอเป็นใคร Hvem er du เธอเป็นใคร แล้วก็ถามว่าที่ไหน คำว่าที่ไหนนะคะ ใช้คำว่า Hvor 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 ที่ไหน ที่ไหน Hvor สังเกตว่าคำที่ใช้เป็น Spørreord คือคำที่ใช้ในประโยคคำถาม จะขึ้นต้นด้วยตัว h นะคะ h ทั้งหมด แต่ไม่ออกเสียง h นะคะ ตัว h ไม่ออกเสียง h ทบทวน Hva Hvem Hvor Hvor Hvem Hva ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าคนที่กำลังหัดเขียนประโยคคำถามง่ายๆ ก็คือนำคำพวกนี้ไปหัดได้เลยนะคะ ไปหัดแล้วก็ตั้งประโยคคำถาม แล้วก็หัดพูดหัดตอบนะคะ ต่อไปหน้านี้ค่อนข้างจะมั่วนะคะ มีอยู่สามคำนะ มีมีอยู่สามคำแล้วเป็นคำที่ยาวๆอาจจะต้องอธิบายกันนิดหน่อยนะคะ ก็มีคำว่า hvilken มีคำว่า hvilket มีคำว่า hvilke คล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกัน อันไหนอย่างไรนะคะ อันไหน ก็อันไหนทั้งหมดนะคะ อันไหนทั้งหมดเลย อันไหน อันไหน แต่ทำไมต้องเขียนหลายอย่าง ต้องเขียนสามอัน สังเกตนะคะ อ้าว เรามาดูคำ อันนี้คำแรกก่อน อ่านว่า hvilken hvilken อันไหน คำต่อไปก็ถามว่าอันไหนเหมือนกัน แต่ใช้คำว่า hvilket hvilket คำสุดท้าย อันไหน Hvilke Hvilke เห็นไหมคะ ออกเสียงคล้ายๆกัน แต่ว่าคำสุดท้ายไม่เหมือนกัน มาดูคำแรก ทำไมใช้ hvilken แล้วก็จะใช้ตอนไหน hvilken ใช้คำคำเราถามว่าอันไหน แล้วก็คำนามอันนั้นเป็น hankjønn เป็นเพศชายนะ พูดง่ายๆคือเป็นเพศชาย hankjønn เช่น en นะคะ en เพราะฉะนั้นคำนี้ก็คือ en bil ก็คือ en bil คือรถหนึ่งคัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะถาม en bil เราต้องรู้ว่าคำว่า bil คำว่ารถ มันคือ en bil รถหนึ่งคัน เพราะฉะนั้นเวลาถามเราต้องถามคำว่า hvilken ลงท้ายด้วย en อันนี้ก็ en bil ลงท้ายด้วย en นะคะจำไว้ประมาณนี้ พอเราจะนำไปใช้นะคะ ครูยกตัวอย่างให้ว่า รถ รถคันไหน รถคันไหนที่เธอชอบนะคะ Hvilken bil liker du? Hvilken bil liker du? เธอชอบเอ่อเธอชอบรถคันไหนนะคะ เวลาคำนาม bil เขาใช้คำว่า en bil เวลาถามก็เลยถามว่า hvilken นะคะ ถ้างงก็ดูดูต่อ <laughs> ถ้างงดูต่อ แล้วถ้าใช้คำว่า hvilket แปลว่าอันไหนเหมือนกัน อันนี้ et En En et อันไหน คำว่า hvilket อันไหน อย่างเช่น ครูยกตัวอย่างว่า เธอมาจากประเทศไหน เธอมาจากประเทศไหน คำว่าประเทศนะคะ เขาเรียกว่า et land et land เพราะฉะนั้นเวลาใช้คำถามก็เลยต้องบอกว่า Hvilket land kommer du fra? Hvilket land kommer du fra? เพราะว่า land ประเทศ เขาใช้ et land แปลว่าประเทศหนึ่งประเทศนะคะ ก็เลยต้องใช้ et hvilket Hvilket land kommer du fra? Jeg kommer fra Thailand. ฉันมาจากเมืองไทยนะคะ นี่ไม่งงนะคะ คำที่ใช้ et อย่างเช่น et land et vindu et อะไรอีกอะ et lam อย่างเงี้ยแกะเงี้ย ก็ใช้ hvilket ต่อไปคำว่า hvilke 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 ก็คืออันไหนเราต้องเลือกนะคะ เราต้องเลือกเขาถามว่าเธอชอบอันไหนแต่ว่ามันจะมี choice มันจะมีคำตอบให้เราเลือกหลายอัน เขาก็เลยต้องใช้คำว่า hvilke hvilke คือตอบได้หลายอย่างด้วยนะมีหลายอย่างให้เราเลือกตอบด้วย อย่างเช่นประโยคนี้ เธอพูดภาษาอะไร เธอพูดภาษาอะไรได้บ้างนะคะ เธอพูดภาษาอะไร Hvilke språk snakker du? Hvilke språk snakker du? Språk แปลว่าภาษา Snakker du ที่ที่เราพูดนะคะ เธอพูดภาษาอะไรเงี้ย Hvilke เขาใช้คำว่า hvilke เพราะว่าเราอาจจะพูดได้หลายภาษา พูดภาษาไทย พูดภาษา norsk พูดภาษาอังกฤษนะ พูดภาษาอีสาน พูดภาษาลาวนะคะ หรือพูดภาษาเยอรมัน บางคนอาจจะพูดได้หลายภาษา เพราะฉะนั้นเขาจะใช้คำว่า hvilke ก็คือรู้แล้วว่าคำตอบจะต้องมากกว่าสอง ก็เลยบอกว่า hvilke นะคะ hvilke งงไหมคะ เรามาทวนอีกรอบนะคะ Hvilken อันไหน Hvilket อันไหน ใช้คำนามที่เป็น et นะคะ et land ใช้ hvilket en bil ใช้ hvilken Hvilke เลือกนะคะ เลือกจากหลายๆอย่าง Hvilke språk เธอพูดภาษาอะไรบ้าง เธอพูดภาษาอะไร ตอบได้ Jeg snakker Thai, norsk, litt engelsk, Laos ก็ว่าไป ภาษาลาวด้วย <laughs> นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าใครมีคำถาม ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิป แล้วก็ครูจะเข้ามาตอบนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอให้มีกำลังใจในการเรียนภาษานอร์สแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ